เจาะคดีร้อนการเมือง ชะตานายกแพทองธารบนเส้นด้าย เรื่องร้อนที่สุดในแวดวงการเมืองไทยตอนนี้ คงหนีไม่พ้นคดีของนายกรัฐมนตรี คุณแพทองธารชินวัตรที่กำลังถูกศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยชี้ขาดว่า จะได้ไปต่อบนเก้าอี้ผู้นำประเทศหรือไม่ เรามาค่อยๆ แกะรอยเรื่องราวทั้งหมดนี้ไปพร้อมกันครับ 1. สรุปไทม์ไลน์จากคลิปเสียงสู่ศาลรัฐธรรมนูญ เรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นจากคลิปเสียงบทสนทนาที่ถูกเผยแพร่ออกมา ก่อนจะบานปลายกลายเป็นคดีความอย่างรวดเร็ว มิถุนายน 2568 มีการเผยแพร่คลิปเสียงบทสนทนาที่อ้างว่าเป็นเสียงของคุณแพทองธาร กับสมเด็จฮุนเซน ประธานวุฒิสภากัมพูชา เนื้อหาเกี่ยวกับการเปิดด่านชายแดน และมีการพาดพิงถึงหน่วยงานความมั่นคงของไทย
มา อย่างนี้ นายกท่านนายกเองว่าท่านเนี่ยไม่อยาก มีว่าการเจรจาเรื่องปิดด่านเพราะว่าไอ้ปิดด่านว่าทหารมันเริ่มก่อน ทางที่มันหลอกเราให้เรานะปรับกำลังแล้วบอกว่าสถานการณ์ ต้องเข้าปกติพวกตอนที่ปรับกำลังในชองบกเนี่ยคุยกันเรียบร้อยบอกว่าถ้าปรับตรงนี้เสร็จเรียบร้อยนะทุกอย่างต้องจบทหาร
ค่ะก็เป็นคลิปจริงนะคะที่คุยกันเมื่อประมาณอาทิตย์ที่แล้ววันอาทิตย์นะคะ แล้วก็ ดิฉันเนี่ยได้ทราบข้อมูลมา ก็คือจากคนที่แปลนั่นแหละคนที่เป็นล่ามนั่นแหละค่ะ ว่าทางกัมพูชาทางท่านฮุนเซนเองเนี่ย โกรธแม่ทัพภาคสองที่ได้พูดที่คลิปออกมาก่อนหน้านั้นนะคะโกรธเลย ดิฉันก็โอเคเข้าใจ ก็พอคุยกันดิฉันก็บอกว่าเนี่ยในเมื่อ ท่านแม่ทัพภาคสองพูดอย่างเงี้ย ในเมื่อเราอ่ะทั้งไทยกับกัมพูชาก็เป็นฝั่งตรงข้ามกันปะทะกันอยู่แล้วเนี่ยในตอนนั้นเนี่ย มันก็ต้องพูดแบบนี้แหละก็อย่าไปถือสาเลยอย่าไปคิดเลยคือพยายามจะทำความเข้าใจก่อนว่าเขาโกรธเรื่องนี้นะเขาโกรธแล้วก็เป็นเทคนิคในการพูดหลังไมค์หลังบ้านเนาะ ที่เป็นการพูดแบบ private conversation นะ เป็นคุยโทรศัพท์กันเป็น มันก็ไม่ได้ควรจะเอามาเปิดเผยนะเพราะว่ามันเป็นการเทคนิคในการคุยกันการเจรจาต่อรองนะคะ
ปลายเดือนมิถุนายน 2568 สมาชิกวุฒิสภาหรือสว กลุ่มหนึ่ง นำโดยพลเอกสวัสดิ์ทัศนา รวม 36 คน ได้เข้าชื่อกันยื่นเรื่องผ่านประธานวุฒิสภา เพื่อส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยคุณสมบัติของคุณแพทองธาร 1 กรกฎาคม 2568 ศาลรัฐธรรมนูญมีมติ รับคำร้องของกลุ่มสวไว้วินิจฉัย และที่สำคัญคือ มีคำสั่งให้คุณแพทองธารหยุดปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีชั่วคราวจนกว่าจะมีคำตัดสิน ต้นเดือนสิงหาคม 2568 คุณแพทองธารได้ยื่นเอกสารคำชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาต่อศาล พร้อมขอให้มีการไต่สวนพยานบุคคลเพิ่มเติม 13 สิงหาคม 2568 ศาลได้มีการพิจารณาและกำหนดวันสำคัญ 2 วันคือ 21 สิงหาคม 2568 นัดไต่สวนพยานบุคคล2ปาก คือคุณแพทองธารและเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติ หรือสมช 29 สิงหาคม 2568 นัดแถลงการปรึกษาหารือและลงมติ ก่อนจะอ่านคำวินิจฉัยในเวลา 15 นาฬิกา 2. เจาะลึกข้อกฎหมาย ความซื่อสัตย์สุจริตและจริยธรรมคืออะไร ข้อกล่าวหาหลักในคดีนี้มาจากรัฐธรรมนูญมาตรา 160 ที่เป็นเหมือนคุณสมบัติสำคัญของคนที่จะมาเป็นรัฐมนตรี โดยมี2ประเด็นคือ มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ มาตรา 160 วงเล็บ 4 และไม่มีพฤติกรรมอันเป็นการฝ่าฝืน หรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรง มาตรา 160 วงเล็บ 5 คำเหล่านี้หมายความว่าอย่างไร ซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ไม่ได้แปลว่าแค่ไม่โกงกินหรือทุจริตเท่านั้น แต่ศาลรัฐธรรมนูญเคยวางบรรทัดฐานไว้ในคดีของคุณเศรษฐาทวีสินว่า หมายถึงการกระทำที่ต้องทำให้คนทั่วไป เชื่อมั่นและศรัทธาได้ หากการกระทำใดทำให้คนสงสัยในความน่าเชื่อถือ ก็อาจเข้าข่ายว่าไม่มีคุณสมบัตินี้ได้ มาตรฐานทางจริยธรรมคือกรอบความประพฤติที่ผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ต้องยึดถือซึ่งมักจะกว้างกว่าตัวบทกฎหมายทั่วไป และเน้นไปที่การกระทำที่อาจก่อให้เกิดความเสื่อมเสียต่อเกียรติศักดิ์ของตำแหน่ง เปรียบเทียบกับคดีของคุณเศรษฐา คุณเศรษฐาพ้นจากตำแหน่งเพราะศาลเห็นว่าการแต่งตั้งบุคคลที่เคยมีประวัตินายพิชิตยื่นบาน มาเป็นรัฐมนตรีเป็นการกระทำที่สั่นคลอนความเชื่อมั่นของประชาชน และแสดงให้เห็นว่าขาดความรอบคอบ ขาดความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ ในคดีของคุณแพทองธารศาลก็จะนำมาตรฐานเดียวกันนี้มาพิจารณาเนื้อหาและพฤติการจากในคลิปเสียงนั่นเอง 3. ย้อนรอยประวัติศาสตร์ นายกคนอื่นๆ กับชะตากรรมในศาลรัฐธรรมนูญ คุณแพทองธารไม่ใช่ผู้นำคนแรกที่ต้องลุ้นระทึกกับคำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญ ในอดีตมีนายกรัฐมนตรีหลายท่านเคยผ่านสถานการณ์คล้ายๆกันมาแล้ว ทักษิณชินวัตรผู้เป็นพ่อ ถูกยื่นฟ้องในคดีซุกหุ้นภาคแรกเมื่อปี 2541 ท่านเลือกที่จะไปชี้แจงต่อศาลด้วยตนเอง พร้อมวลีอันโด่งดังว่า บกพร่องโดยสุจริต และสุดท้ายศาลมีมติ 8-7 ให้ท่านรอดจากคดีไปได้อย่างหวุดหวิด สมัครสุนทรเวชพ้นจากตำแหน่งนายกในคดีชิมไปบ่นไปเมื่อปี 2551 เพราะศาลวินิจฉัยว่าการเป็นพิธีกรรายการอาหารหลังรับตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ถือว่าเป็นลูกจ้าง ซึ่งขัดต่อรัฐธรรมนูญ
ยิ่งลักษณ์ชินวัตรผู้เป็นอาพ้นจากตำแหน่งนายกในคดีย้ายคุณถวิลเปลี่ยนศรีเมื่อปี 2557 ศาลเห็นว่าการยกย้ายเลขาธิการสมช.ในขณะนั้นเป็นการกระทำเพื่อเอื้อประโยชน์ทางการเมืองและเป็นการใช้อำนาจโดยมิชอบ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาถูกยื่นฟ้องหลายคดีแต่รอดพ้นมาได้ทั้งหมดที่โด่งดังที่สุดคือคดีนายก 8 ปีและคดีพรรคบ้านหลวงที่ศาลวินิจฉัยว่าท่านไม่ได้ทำผิดเงื่อนไขของรัฐธรรมนูญ 4. วิเคราะห์ผลกระทบและใครเคยถูกเรียกไต่สวนบ้าง ผลกระทบที่จะเกิดขึ้นชะตากรรมของคุณแพทองธารในวันที่ 29 สิงหาคมจะส่งผลกระทบต่อการเมืองไทยอย่างมหาศาล ถ้ารอดรัฐบาลเพื่อไทยจะได้ความมั่นคงกลับมาอีกครั้ง คุณแพทองธารจะกลับมาปฏิบัติหน้าที่นายกต่อไปได้ ถ้าไม่รอดคุณแพทองธารจะพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีทันทีและคณะรัฐมนตรีอาจจะต้องพ้นจากตำแหน่งทั้งคณะขึ้นอยู่กับคำวินิจฉัย จากนั้นสภาจะต้องเข้าสู่กระบวนการเลือกนายกรัฐมนตรีคนใหม่ซึ่งพรรคเพื่อไทยยังมีแคนดิเดตคือคุณชัยเกษมนิติสิริหรืออาจนำไปสู่สถานการณ์ที่คาดไม่ถึงอย่างการยุบสภา
กระแสข่าวการชิงลาออก มีข่าวลือว่านางสาวแพทองธาร อาจลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีก่อนวันพิพากษา เพื่อหลีกเลี่ยงผลกระทบทางการเมืองหากถูกตัดสินว่าไม่มีความซื่อสัตย์สุจริต อย่างไรก็ตาม แกนนำพรรคเพื่อไทยได้ปฏิเสธข่าวดังกล่าว และมีนักการเมืองวิเคราะห์ว่าสองพ่อลูกเป็นยอดนักสู้ และน่าจะสู้จนถึงที่สุด
นักการเมืองดังที่เคยถูกเรียกไต่สวน การที่ศาลเรียกไปไต่สวนถือว่าเป็นกระบวนการที่เข้มข้นกว่าปกติ ในอดีตมีนักการเมืองชื่อดังเคยผ่านประสบการณ์นี้มาแล้วเช่นธนาธรจึงรุ่งเรืองอดีตหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่ถูกเรียกไปไต่สวนในคดีถือหุ้นสื่อก่อนจะถูกตัดสินให้พ้นจากสมาชิกภาพสสพิเชษฐ์เชื้อเมืองพานอดีตสสพรรคเพื่อไทยถูกเรียกไปไต่สวนในคดีแปรยติงบประมาณก่อนจะถูกตัดสินให้พ้นจากตำแหน่งและเพิกถอนสิทธิทางการเมือง ทั้งหมดนี้คือภาพรวมของสถานการณ์ที่ต้องจับตามองอย่างใกล้ชิด บทสรุปสุดท้ายจะออกมาในรูปแบบไหนคงต้องรอฟังคำวินิจฉัยจากองค์คณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญในวันที่ 29 สิงหาคมนี้ครับ
นะคะ
ค่ะท่านนายกแปลเหมือนกับว่าท่านนายกพูดว่าอยู่ตรงข้ามคนละฝั่งกับแม่ทัพภาคสองในเนื้อหาที่แปลนะคะมันเข้าใจได้แบบนี้ท่านนายกจะต้องมีการทำความเข้าใจกับแม่ทัพภาคสองหรือว่ากองทัพไหมคะเพื่อไม่ให้เกิดความเข้าใจผิดกันระหว่างรัฐบาลกับ
อันนี้ต้องเข้าใจเลยค่ะว่านาทีนี้เนี่ยถ้าดิฉันเป็นฝ่ายตรงข้ามกับกองทัพจริงๆอ่ะทำไมดิฉันต้องบอกว่ารอกองทัพ คิดก่อนว่าคิดยังไงในวันต่อมาถูกไหมคะทำไมดิฉันต้องรอกองทัพก็ไม่ต้องรอสิแต่เพราะว่ามันไม่ใช่ไงคะเพราะดิฉันบอกแล้วว่าคือประโยคแรกเนี่ยดิฉันเห็นคลิปแล้วเขาทำความเข้าใจว่า คือเขาเล่ากันมาเขาก็สุมกันมาเลยนะคะว่าโอ้โกรธมากโกรธมากที่เห็นคลิปนี้โกรธมากเอาตายละจะเพิ่มเรื่องไหมเนี่ยจะเกิดเรื่องไหมเนี่ยจะปัญหาจะมากขึ้นไหมเนี่ยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะดิฉันก็รีบทำความเข้าใจเขาก่อนว่าเอ้ยไม่เป็นไรหรอกเนี่ยแต่เวลาที่คนเรามาทะเลาะกันมันอยู่ฝั่งตรงข้ามกันอยู่แล้วมันก็ต้องพูดถึงกันแบบนี้แหละอะไรเงี้ยแม่ทัพภาคสองก็เปิดเขาพูดเท่ๆไปเถอะก็พูดไปอะไรอย่างเงี้ยคือพยายาม play down ให้มันรู้สึกเอ้ยไม่มีอะไรจริงจังนะกับเรื่องนี้ เพื่อที่จะให้ประโยคต่อๆไปมันคือว่าเอ้ยแล้วยังไงต่อยูจะเอาอะไรหรออยากรู้ทำอะไรอะไรหรอที่ทำให้การสงบสุขเอ้ยเราก็พยายามจะ convince เขาพยายามจะคุยให้เขาเกิดความรู้สึกว่าอ่ะโอเคถ้า you ยอมเรื่องนี้ I จะยอมเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยพอคุยเรื่องการเปิดด่านเนี่ยกลายเป็นว่า พอมันมีเรื่องของอาวุธทุกอย่างเนี่ยเราก็แค่ จำกัดเวลาอย่างที่ทราบกันอยู่แล้ว นั่นแหละมันก็คือเรื่องมันเป็นแบบนี้ค่ะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะ conversation แบบนี้มันไม่ควรจะออกอยู่แล้วนี่ระดับผู้นำของประเทศนะคะนายกแล้วก็อดีตนายกที่เป็นมาตั้งแต่ อายุ32ใช่ไหมคะคุณเซนเป็นพ่อของนายกเนี่ยคือ conversation แบบนี้การออกมาก็นั่นแหละค่ะ ขอบคุณมากนะคะ